เช้าวันใหม่ ท่ามกลางแสงอรุณอันสดใส ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยขุนตาล ต่างมุงดูเหตุการณ์เศร้าสลดกันอยู่ ลุงคำนึง ชายชราผู้เงียบขรึมที่ใครๆ ก็รู้จัก ทว่าเช้านี้เขานอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่บนแคร่ เสียชีวิตไปอย่างสงบด้วยอาการใหลตาย สร้างความช็อกให้คนในหมู่บ้าน เพราะเมื่อวานยังเห็นแกทำสวน ทำไร่ ปกติอยู่แท้ๆ เด็กชายไอ้ยอด เดินมาเรียกแกเหมือนทุกๆ วัน
ลุงคำนึง ไปหาปะกันครับ
แต่เสียงเรียกของยอดกลับไม่มีการตอบรับใดๆ จากลุงคำนึง ไม่ว่าหนุ่มน้อยจะตะโกนเรียกเท่าไหร่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ผู้ใหญ่ทองใบเดินเข้ามาพร้อมสีหน้าเรียบเฉย
ยอด ลุงคำนึงเขาตายแล้ว เอ็งไปช่วยชาวบ้านแบกศพไปวัดเถอะ เห็นกันอยู่เมื่อวาน มาถึงคราวตายวันนี้ ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้เอง
แม้ความตายจะทำให้ชาวบ้านสะเทือนใจ แต่กลับมีบางคนแอบซุบซิบถึงลุงคำนึง ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่นั้นเขาเป็นคนขี้หวง สมบัติทุกชิ้นในบ้าน รวมถึงมะม่วงหน้าบ้านก็หวงไม่ให้ใครเก็บเลย ชาวบ้านพูดกันว่า ถึงจะหวงสมบัติแค่ไหน ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดี งานศพของลุงคำนึงถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ลุงมิ่ง สัปเหร่อประจำหมู่บ้าน เป็นคนจัดการพิธีทุกอย่างตามปกติ แต่ครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม ไอ้ยอดเอาเงินเหรียญใส่ปากลุงคำนึง ตามความเชื่อโบราณเพื่อให้แกใช้ในปรโลก เงินเหรียญนี้เรียกกันว่า เงินปากผี เมื่อสัปเหร่อมิ่งเห็นเหรียญที่ยอดใส่ให้ เขาก็ตาลุกวาว เพราะรู้ว่าหมอผีมั่นที่ท้ายหมู่บ้านเคยบอกไว้ว่า หากเจอศพที่คนใส่เงินปากผีให้ ให้เก็บไว้เพราะหมอผีจะซื้อต่อในราคาสูง เหรียญพวกนี้เชื่อกันว่ามีอาคมขลัง เหมาะจะเอามาปลุกเสก ลุงมิ่งตัดสินใจหยิบเงินปากผีจากปากลุงคำนึงในช่วงที่ไม่มีใครเห็น แอบใส่กระเป๋าของตัวเองโดยไม่รู้เลยว่า ขณะนั้นมีสายตาอาฆาตคู่หนึ่งจ้องมองลงมาจากปล่องเมรุ คืนนั้นลมหนาวพัดผ่านอย่างหวีดหวิว อากาศเย็นยะเยือก หลังจากหมอผีได้ซื้อเงินปากผีมาจากลุงมิ่ง เขาก็เตรียมตัวประกอบพิธีปลุกเสกอาคม อันเป็นพิธีกรรมที่เขาเคยทำมาหลายครั้ง พิธีกรรมนี้ต้องใช้พลังของเหรียญที่ได้มาจากศพ โดยเชื่อกันว่า เงินที่ถูกใส่ปากคนตายจะมีพลังพิเศษที่สามารถควบคุมวิญญาณ หรือแม้แต่ดลบันดาลโชคลาภแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง เมื่อหมอผีมั่นเตรียมเครื่องบูชาเสร็จ เขาจุดธูปเทียนและนั่งพนมมือ ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบเหรียญที่ใส่ปากลุงคำนึงขึ้นมา ดวงตาของหมอผีเป็นประกาย เหรียญนี้มีอำนาจมาก ข้าจะใช้มันปลุกเสกเพื่อเรียกวิญญาณมาช่วยให้ร่ำรวย เขาพึมพำขณะเริ่มท่องคาถา ขณะที่ควันธูปพวยพุ่งออกมา พร้อมกับเสียงท่องมนต์ที่หมอผีร่ายอยู่นั้น ความผิดปกติเริ่มปรากฏขึ้น รอบตัวเกิดลมพัดแรงขึ้นอย่างไม่มีที่มา กิ่งไม้ที่อยู่นอกสำนักเริ่มสั่นไหว ดังกึกก้องเหมือนมีพายุใหญ่กำลังจะพัดผ่าน แต่หมอผีมั่นยังคงนิ่งอยู่ในพิธี ไม่สนใจความเปลี่ยนแปลงรอบตัว เพราะเชื่อว่าพลังอาคมของเขาแข็งแกร่งพอจะรับมือกับทุกสิ่งที่มาท้าทาย ทว่าทันใดนั้น เสียงหวีดหวิวแหลมสูงดังขึ้น ราวกับเสียงครวญครางของวิญญาณผู้โกรธแค้น ลมเริ่มหมุนวนรอบตัวหมอผีอย่างบ้าคลั่ง โคมไฟน้ำมันในห้องสั่นระริก ไฟดับวูบลงจนทั่วสำนักมืดสนิท หมอผีมั่นหยุดท่องคาถาและลืมตาขึ้น ท่ามกลางความมืดมิด เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังมาเยือน พลังลี้ลับที่รุนแรงกว่าทุกครั้งที่เคยสัมผัส ทำให้เขาต้องระวังตัว เสียงฝีเท้าเงียบๆ ดังเข้ามาใกล้จากด้านหลัง ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วสำนัก วิญญาณลุงคำนึงปรากฏตัวอย่างช้าๆ เบื้องหน้าหมอผีมั่น ใบหน้าของแกดูน่ากลัวกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ผิวหนังซีดขาว ดวงตาเบิกกว้างและดำคล้ำ ตาบวมถลนออกมาจากเบ้า วิญญาณนั้นเต็มไปด้วยความแค้น เอาเงินของข้าคืนมา ลุงคำนึงพูดด้วยเสียงแหบพร่าและเย็นเยือก หมอผีมั่นจ้องมองด้วยความตกตะลึง แต่เขายังมีความมั่นใจในพลังอาคมของตัวเองอยู่ เอ็งอยากได้ก็เข้ามาเอาเอง หมอผีมั่นท้าทาย ก่อนจะรีบรวบมือพนมท่องคาถา และใช้พลังเงินปากผีที่อยู่ในมือ เพื่อสะกดวิญญาณของลุงคำนึง เขาท่องคาถา หวังจะใช้พลังของเหรียญนั้นขับไล่วิญญาณอย่างที่เคยทำกับผีตนอื่นๆ แต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนครั้งไหนเลย คาถาที่หมอผีร่ายใส่เหรียญไม่เป็นผล ลมหมุนวนรอบตัวกลับรุนแรงขึ้น ดวงตาของลุงคำนึงเบิกโพลงพร้อมกับแสยะยิ้มอาฆาต หมอผีมั่นเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันมีความผิดปกติบางอย่างในพิธีนี้ ไม่ มันต้องได้สิ หมอผีมั่นพยายามท่องคาถาใหม่อีกครั้ง แต่ในจังหวะนั้นวิญญาณของลุงคำนึงพุ่งเข้ามาใกล้ หมอผีไม่ทันได้ตั้งตัว ร่างของวิญญาณเข้ามาประชิดตัว ก่อนที่ลุงคำนึงจะเอื้อมมือเย็นเยียบจับลำคอของหมอผีไว้แน่น เอ็งจะเอาของข้าไป ข้าจะไม่ให้ใครหน้าไหนได้มันไปทั้งนั้น ลุงคำนึงพูดด้วยน้ำเสียงโกรธจัด ขณะที่หมอผีมั่นดิ้นพล่าน ร่างของเขากระตุกอย่างรุนแรง ลิ้นจุกปากและตาถลนออกมา วิญญาณลุงคำนึงบีบคอหมอผีด้วยพลังอันน่ากลัว จนกระทั่งหมอผีหมดลมหายใจไปในที่สุด ก่อนที่ร่างของเขาจะล้มลงต่อหน้า ลุงคำนึงหยิบเงินจากมือของหมอผีขึ้นมาดู แต่มันกลับไม่ใช่เหรียญปากผีที่ยอดใส่ปากให้เขาในตอนแรก เป็นเพียงเหรียญธรรมดาที่ไม่มีพลังใดๆ ความโกรธและอาฆาตของลุงคำนึงเพิ่มพูนขึ้นอีก เขารู้ทันทีว่าเหรียญที่แท้จริงยังอยู่กับสัปเหร่อมิ่ง ผู้ฉวยโอกาสแอบเก็บไว้ หลังจากที่หมอผีมั่นตายลงอย่างสยดสยอง วิญญาณลุงคำนึงยังคงไม่สงบ แม้แกจะเอาชีวิตของหมอผีไปแล้ว แต่เงินปากผีที่แท้จริงยังอยู่ในมือของสัปเหร่อมิ่ง ผู้ฉวยโอกาสเก็บมันไว้เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ความอาฆาตของวิญญาณลุงคำนึงยังลุกโชนไม่จบสิ้น ร่างของแกเคลื่อนผ่านความมืดไปยังบ้านของลุงมิ่ง ที่บ้านของลุงมิ่ง สัปเหร่อผู้แสวงหากำไรจากความตายกำลังนั่งอยู่ในห้องนอน หัวเราะเบาๆ กับตัวเอง พลางหยิบเงินปากผีของจริงที่เขาแอบเก็บไว้ขึ้นมาดู มันเป็นเหรียญเก่าแก่ที่ดูมีค่า ลุงมิ่งยิ้มเยาะ ฮ่าฮ่า หมอผีมั่นนั่นมันโง่จริง ข้าหลอกขายเหรียญธรรมดาให้ไป ได้เงินแล้วยังได้เหรียญนี่ไว้อีก ข้าจะเอาไปให้พ่อหมอใหญ่ที่ข้านับถือปลุกเสก เอาไว้ใช้เป็นของขลังป้องกันตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ขณะที่ลุงมิ่งกำลังนั่งนับเงินด้วยความสบายใจ ความเงียบในบ้านถูกทำลายด้วยเสียงแปลกประหลาด เหมือนกับเสียงลมพัดหวีดหวิวจากทิศทางที่ไม่ควรมีลมเข้ามา ลุงมิ่งเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ บรรยากาศรอบตัวเขาเย็นเยือกลงอย่างฉับพลัน หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ สายตาของเขามองขึ้นไปบนขื่อบ้าน เงามืดบางอย่างที่อยู่ตรงนั้นเคลื่อนไหวไปมาในแสงตะเกียงที่เลือนราง ตอนแรกมันดูเหมือนเป็นแค่เงาของขื่อไม้ แต่เมื่อเพ่งมองดีๆ เงานั้นกลับมีรูปร่างคล้ายกับใบหน้าคน ใบหน้าของลุงคำนึงที่เขาคุ้นเคย เอ็งเอาของข้าไป เอ็งต้องตาย ไอ้สัปเหร่อมิ่ง เสียงเย็นเยียบของวิญญาณลุงคำนึงดังขึ้นก้องในห้อง เงานั้นค่อยๆ เคลื่อนลงจากขื่อไม้ พุ่งตรงเข้ามาหาเขาด้วยความเร็ว ลุงมิ่งรีบลุกขึ้นอย่างตื่นตระหนก พยายามหนีออกไปจากห้อง แต่ร่างของลุงคำนึงปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ร่างนั้นช่างน่าสยดสยองและน่ากลัว ดวงตาถลนออกมาจากเบ้า ใบหน้าซีดเซียว ลุงมิ่งตัวสั่นสะท้าน เสียงสั่นเครือ ลุงคำนึง ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่ เขาพูดไม่จบเพราะลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นแรงขึ้นด้วยความกลัว แต่ลุงคำนึงไม่สนใจคำแก้ตัวของลุงมิ่ง แกพุ่งเข้ามาจับลำคอของสัปเหร่อ เอ็งขโมยของของข้า ข้าจะเอาคืน ลุงมิ่งดิ้นพล่าน ร้องขอชีวิตแต่ไร้ผล วิญญาณลุงคำนึงบีบคอแกอย่างไร้ความปราณี ลุงมิ่งดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่อาจสู้แรงของวิญญาณได้ ในขณะที่ลุงมิ่งกำลังหายใจไม่ออก เขาเห็นลุงคำนึงดึงเงินปากผีของแกออกมา แล้วเงินนั้นกลับเปลี่ยนรูปร่างขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นเหรียญขนาดใหญ่ที่ไม่มีทางจะกลืนลงคอได้ แต่ลุงคำนึงยังคงยัดมันเข้ามาในปากของสัปเหร่อมิ่ง ทำให้เหรียญนั้นติดคาอยู่ในลำคอของแกอย่างโหดร้าย ลุงมิ่งพยายามกลืนก็ไม่เข้า พยายามคายก็ไม่ออก เหรียญปากผีนั้นอุดลมหายใจของแกจนขาดใจตาย สัปเหร่อมิ่งดิ้นทุรนทุรายไปบนพื้น ร่างของแกกระตุกอย่างแรง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบไปในที่สุด เหรียญปากผีที่เคยเป็นของลุงคำนึงกลับมาอยู่ในมือของแกอีกครั้ง มันคือของข้า ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์เอาไป ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือวิญญาณ ลุงคำนึงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เมื่อแกได้ของของแกคืนมา แกก็หายตัวไปในความมืด ทิ้งร่างไร้วิญญาณของลุงมิ่งไว้เป็นศพที่น่าสยดสยอง รุ่งเช้าของวันต่อมา ชาวบ้านต่างพากันมาที่บ้านของลุงมิ่ง เมื่อรู้ข่าวว่ามีคนพบศพของสัปเหร่อมิ่งในสภาพที่น่าสยดสยอง เขาตายอย่างแปลกประหลาด มีเหรียญคาอยู่ในลำคอ และมีรอยมือบีบคอจนเป็นรอยชัดเจน เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ